อันนี้สองตัวหรือตัวเหอะ อือ ไม่ตัวใหญ่ก็สองตัวครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีเจอเจอกับผมอีกหนึ่งคลิปครับไผ่สีทองครับวันนี้ก็ว่างเนาะ ก็มาหาออกมาหาดักปลาไหลครับนู่นลันข้างหลังผม กับบรรยากาศยามเย็นๆทุ่งนา อู้เขียวขจุ่มขจิ่ม พูดก็ไม่ถูกอ่ะ ก็ เห็น เห็นหมายข้างหลังผมนี่ไหมครับ หมายข้างหลังผมเนี่ย นี่ครับเป็นคลองคลองไม่ใหญ่มากครับคลองเล็กๆก็เตรียมรันมาวันนี้ก็คนเดียวก็ สิบสิบกว่าลูกครับสิบหกสิบเจ็ดลูก ทำไว้แต่ไม่รู้ว่าจะดักหมดหรือเปล่าทาง น้ำมันก็ น้ำมันเยอะครับท่านผู้ชมน้ำมันยังเยอะอยู่เนาะปลาไหลนี่ถ้าดักน้ำน้อยๆก็จะดีแต่ละผมก็จะดักขึ้นออกไปนู่นนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูเป็นสภาพหมายแล้ววิธีดักกัน ดูเหอะท่านผู้ชมถ้าหมายบางหมาย ที่ว่ามันเอารถไปจอดได้มันก็ มันก็ง่ายเนาะ อันเนี้ยต้องแบกเอาครับท่านผู้ชม <laughs> ก็มี ก็มี เอฟ ซี เขาถามมาว่าพี่ ดักยังไงรันบอกวิธีหน่อยอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาดักให้ท่านผู้ชมดูเลยครับไป ก็ เมื่อเมื่อได้หมายแบบนี้นะครับ นี่ครับวิธีดัก เราใช้เท้านะครับใช้เท้า ต้องขออภัยที่บอกต้องใช้เท้า โอ้อุปกรณ์เยอะจัง ใช้เท้าปั่นไปบริเวณด้านหน้าครับให้โล่ง นะครับ อ่า แล้วมันจะมีเทคนิคอย่างหนึ่งครับนี่ พอปั่นโล่งเสร็จแล้ว ไม้เสียบครับท่านผู้ชม ดูเทคนิคนี้ดีๆนะครับดูเทคนิคนี้ดีๆ ตกใจครับนึกว่าปลาไหล นี่ครับ อุ้ย นี่ครับ พอปักลงไปนะฮะ กดได้ที่นะครับท่านผู้ชมกดท้ายลงไปฮะ แล้วก็เขย่า แล้วก็เท ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ถ้ามันเอียงนะครับอย่าอย่าให้ตูดรันจมนะฮะ เราก็หาไม้มาปักไว้ นี่ ถ้าเราเขย่าดีครับให้เหยื่อมันไปกองอยู่ข้างหน้าครับกลิ่นมันจะได้ออกไปข้างหน้า โอเคประมาณนี้ครับ เกลี่ยดินบริเวณข้างหน้ารันให้เนียนๆไว้ก่อน โอเค ก็จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็เป็นวิธีและเทคนิคดีๆที่ผมใช้อยู่เรื่อยๆนะครับแต่จะเข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องนึงเนาะเยอะไม่เยอะปลาเยอะไม่เยอะนั่นก็อีกเรื่องนึง ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ก็คือการดักของผมเป็นประจำผมจะดักอย่างนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ผมขออนุญาตดักก่อนเนาะแล้วตอนเช้าเดี๋ยวเรามายามพร้อมๆกันครับโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนเช้าๆครับเมื่อวานก็มาใส่ปลาไหลไว้เนาะ มาใส่ปลาไหลไว้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับว้าวุ่นเลย คือไอ้คลองที่ผมบอกว่าผมมาดักที่ ที่เมื่อวานเนี่ยไอ้คลองเนี้ยคลองเนี้ย ก็ดันใส่เอากับดักมาเยอะท่านผู้ชมก็ประมาณทัก สิบหกสิบเจ็ดหลังนะเห็นจะได้ อีทีนี้ใส่ไปสุดคลอง ใส่ไปได้แค่เจ็ดแปดหลัง สุดคลองพอดีแต่ตอนนี้ผมผสมเหยื่อไว้แล้ว ใส่เหยื่อไว้ในรันที่เหลือไว้แล้วก็เลยไม่รู้จะไปดักตรงไหนก็ไปหาใส่ อีมั่วไอตัวจนมืดนะครับท่านผู้ชมเมื่อวาน ก็ จะไอทำยังไงใส่เหยื่อมันแล้วครับจะเก็บกลับบ้านมันก็อย่างอย่างน้อยอ่ะ เราเอาไปใส่ในน้ำเราก็ยังมีลุ้นนะเนาะเลยหาที่ใส่จนมืดเลยวุ่นวายเลย ไปไปดูผลงานกันตอนเช้าๆครับ บรรยากาศ ดีมากครับท่านผู้ชม หมอกก็ลงอากาศก็เริ่มหนาวแล้วไปไม่รอช้ากันแล้วครับก็ไปดู ผลงานกันตอนเช้าๆครับ ไป โอ้โห ทุ่งหญ้าเขียวขจี ข้าวก็ สวยจังข้าวใครก็ไม่รู้ครับแต่ว่าใช้ข้าวผมว่าข้าว คนรู้จักกันนี่แหละแต่ว่าไปไปดูกันเลย เดี๋ยวผมจะยาม ขึ้นมาไว้มาไว้แล้วก็ตามเก็บที่หลังเนาะ หลังแรก น้ำมันยังเยอะอยู่ครับท่านผู้ชม โอ้ย โอ้ อุ้ยท่านผู้ชมมีตัวครับมีตัว เดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  อุ้ยเอ้ยหางโผล่มาเดียว เอ้ย เมื่อกี้เห็นไหม เอ้ย นี่ฟังเสียงครับ นั่น มาแล้วครับแต้มแรก เอออยู่นี่อยู่ในนี้ นี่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 หัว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  นี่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  โอ้นั่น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  อ่านั่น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  โอเคครับเดี๋ยวเราเอาวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ วางไว้ตรงนี้ เออ ไปเดี๋ยวเราไปยามกันต่อครับ ข้าวก็ สวยแท้ อันนี้อยู่นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรายามเสร็จแล้วเราเราก็วางไว้แถวนี้ก่อนแล้วเราก็เดินมาเก็บกันทีเดียว เพราะแบกไปเดี๋ยวก็ต้องแบกกลับอีก ตะกี้แต้มแรกมาแล้วหมันๆบ่อยๆ ชึบ เอ อุ้ย อันนี้ไม่ติดครับท่านผู้ชม บ่มีโต อ่ะวางไว้นี่ก่อน ไป ได้มาหนึ่งพลาดไปหนึ่งโอเคครับไปต่อ อันนู้นอยู่ในป่าบัวนู้นครับ ป่าบัว ชึบ ฮึบ เทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เวลาดักรันนะฮะ เราต้องดูว่า น้ำอ่ะมันไหลไปทางไหน ครับไหลไปสมมติมันไหลไปทางนี้ใช่ไหมครับปากคลองมันอยู่นู่น ให้เราอ่ะหันหน้ารันนะครับไปทางนู้น เพราะว่ากินเหยื่อมันจะได้ฟุ้งออกไปข้างหน้าครับ นึกออกไหม เวลาปลาไหลมามันจะได้ว่ายตามน้ำมาตามกินเหยื่อมา ประมาณนี้ครับเทคนิคดีๆ โอเคครับอ่ะมาดูหลังนี้นะ คุยมากก็ไม่รู้จะติดหรือเปล่าเขาก็ดักกันเยอะครับท่านผู้ชม โอ้ หลังนี้ก็ไม่เข้าครับท่านผู้ชม ให้ หลังนี้ไม่เข้า ไม่มีตัว ไว้นี่เลย <laughs> ไปครับไปต่อสองหลังแล้วพลาด ได้หลังเดียว น้ำเข้ารองเท้าบูทไปแล้ว นี่ครับ ปึ๊บ ตรงนี้เป็นไงเอ่ย เอ้ย น้ำท่วม เอ้ยท่านผู้ชมครับ มาอีกหนึ่งแต้มแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ขึ้นลำบากเข้า โอ้โหไอตัวนี้ใหญ่ครับท่านผู้ชม โอ้ เดี๋ยว มองไม่เห็นหรือเปล่า น่าจะตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ไม่ตัวใหญ่ก็ ไม่ตัวใหญ่ก็สองตัวนะครับเนี่ย เห็นไหมครับอยู่ข้างในนู่นน่ะ นั่นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ยอยู่ในนี้แหละ นาน โอ้ย อุ้ยเนื้อแน่นๆเลยนี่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 อุ้ย โอ้ ไม่ตัวใหญ่ก็สองตัวครับท่านผู้ชม เนี่ยเนี้ย น่าจะตัวใหญ่ว่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเทลุ้นกันที่บ้านเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย นั่นนะเลื้อยอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเทลุ้นกัน ไป ไปกันต่อ นี่ครับ อีกหนึ่งหลัง เดี๋ยวแป๊บ อุ้ย อุ้ย หลังนี้เข้าครับแต่แต่มันตัวเล็กครับ ท่านผู้ชมมันตัวเล็ก แต่เข้าอยู่ นู่น นี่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  ดิ้นอยู่โอ้ยตัวน้อยจัด ตัวน้อยจัดเลย แต่ก็น่าจะพอแกงครับนั่นเหลืองๆอยู่ข้างในนะครับ นู่น เห็นไหมครับ มือนี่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  นั่นนะครับข้างในเหลืองๆ นี่ครับหัวโผล่ โอเคครับพยายามกันต่อหลังนี้ได้นะ เดี๋ยวเราวางไว้นี่ ไปครับไปกันต่อ วางไว้ก่อนแล้วค่อยเก็บทีหลังครับ อันนี้ยาม หมายนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวไปยามอีกหมายหนึ่งครับที่ดักไว้แล้วมันเหลือเนาะเลยไม่รู้จะไปใส่ตรงไหนผมก็ไปหาใส่ไปเรื่อยครับ มาเมื่อกี้ ก็ได้มาสามหลังครับได้มาสามหลังเดี๋ยวเราไปยามกันต่อครับไป นี่ครับ ที่เรายามมาเมื่อกี้เนาะไอ้นี้ผมไม่แน่ใจว่ามันมันสองตัวหรือตัวเดียวนะ แต่ว่ามันมันก็ตัวถ้าเป็นสองตัวก็ เออถ้าเป็นตัวเดียวก็จะตัวใหญ่หน่อยอันนี้สองตัวนี้เล็กครับ แต่ก็พอแกงครับตัวประมาณนิ้วชี้นิ้วโป้เนี่ยฮะสองหลังนี้นะฮะ หลังนี้ถ้าไม่สองตัวก็ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปยามกันต่อครับไป เราเดินทางมาถึง หมายที่สองเป็นที่เรียบร้อยครับก็เย็นแล้วไม่รู้จะไปหาตรงไหนแล้วครับผสมเหยื่อมาแล้วก็เลยใส่ใส่ไปครับดักใกล้ๆกันเลยท่านผู้ชม ก็มีที่เห็นเห็นเลยครับนี่ นี่หนึ่งลัน นู้นใกล้ๆกันนู่นๆครับอีกหนึ่งลันเลย เย็นแล้วฮะ แต่ต้องหมายนี้ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมเดินลงน้ำครับข้ามน้ำไปทางนี้ฮะ ไปไปดูกันเดี๋ยวผมข้ามน้ำไปก่อน น้ำก็ลึกเหมือนกันครับท่านผู้ชม อุ้ยข้ามมาก็เอาเลยแล้วกัน มันเย็นแล้วครับหาที่ใส่ลำบาก จะมีตัวหรือเปล่าก็ไม่รู้มันมีคลองแค่นี้ด้วย โอ้ยเนาะติดเกลือเถา อันนี้ไม่มีฮะเดี๋ยวเราวางไว้นี่ก่อนเลย อันนี้ไม่มี ไปครับไปดูอันที่สอง ไปครับ นี่เป็นหมายที่สอง อันนี้มันฟันเสียบลงลำบากครับหมายมันสวยอยู่แต่ไม่ ยังไม่รู้ว่าผลงานจะเป็นยังไง มันดักยาก อุ้ย เฮ้ย มีตัวครับท่านผู้ชม นั่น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  นั่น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 ท่านผู้ชมเหลืองเหลืองเห็นไหม อือนี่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 หางจะโผล่แล้ว หางจะโผล่แล้วหางจะโผล่แล้ว นี่ครับนี่ครับ เอ้ยเหลืออยู่นี่ฮะยืดยืด บ้า พอได้แฮะพอได้พอได้ใหม่นี้ เอาครับมาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ นี่เหลืองเหลืองเลย เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้แหละท่านผู้ชม วางตรงนี้คงไม่ออกมั้ง เดี๋ยวเราไปยามกันต่อครับไป ไปครับ ยามกันต่อเลย เหลือไม่กี่หลังแล้ว นี่ นี่ครับมันจะเป็นหนองอย่างนี้ ปุ๊บเป็นไงนะเป็นไงนะ โอ้ย นี่แหละครับ หมายสวยเป็นอย่างนี้ ไม่มีตัว เดี๋ยวตรงนี้อีกหลังหนึ่งดักใกล้ๆกันเลยครับท่านผู้ชม เฮ้ยหมายมันน่าเทๆนะเนี่ย อึ๊บ เอ้าไม้หลุด อุ้ย หนีครับ แต่ตัวเล็กจัดเลยท่านผู้ชม โอ้ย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  อืมหมายสวยๆ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ ไปอันนี้ได้มาอีกตัวหนึ่งแต่ตัวตัวน้อยจัดเลยท่านผู้ชม ไป อย่ามาสักพักนึงแล้วครับเดี๋ยวเราไป เทลุ้นกันที่บ้านเนาะว่าจะได้ประมาณกี่ตัวฮะแต่ที่รู้มันมีตัวเล็กแค่ตัวเล็กนิดเดียวเองผมเห็นอยู่ไปเดี๋ยวไปลุ้นที่บ้านกันครับ ก็โอเคครับก็มา ลุ้นกันบ้านเนาะให้ลูกชายถ่ายให้ว่ามาดูกันได้กี่ตัวมาเข้ามาใกล้ๆ โอ้ยนี่ครับอีกตัว <laughs> นี่โอ้ย ตัวเนาะ เฮ้ยมาได้ไงครับท่านผู้ชม โอ้ยเฮ้ย ตัวนี้ตายเหรอโอ้ยยังไม่ตายครับท่านผู้ชมโอ้มันได้แต่ตัวน้อยๆ นี่ครับ โอ้ยสามแต้ม อุ้ยอันนี้สองครับ เฮ้ยนี่พี่เข้ามาดูดิ โอ้แต่ละตัวครับผู้ชมเว้ย นี่นี่นี่ เห็นว่าสีเหลืองๆอ่ะ อันนี้สองตัวแล้วตัวเหอะ อือ สองตัวแล้วตัววะสอง โอ้ นี่ปูยังอยู่เลยครับท่านผู้ชมนี่ปู นี่ครับโอ้ ไม่ตัวอย่างนี้ก่อน อ่าง โอ้ยตัวเนาะ โอเคครับ นี่ครับวันนี้ผลงานวันนี้เข้ามาดูใกล้ๆ โอเค วันนี้ผม อ่าไผ่สีทองก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะเพราะว่า ก็ถือว่าพอได้กินเนาะวันนี้เนาะ เย็นแล้วหาที่ดักไม่ทันแล้วตัวเล็กมั่งไอ้ตัวเล็กนี่ผมว่าจะปล่อย ก็เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ